1 2 3。川、川、線、線。
แม่น้ำ แม่น้ำ River River
1 2 3。山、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 山。
ภูเขา ภูเขา Mountain Mountain
1 2 3 4 5。た、た、でん、でん。
ทุ่งนา ทุ่งนา Rice field Rice field ตัวอย่างการใช้ประโยคทั้ง3คันจินะคะ ตัวอย่างที่1
川の水、川の水。
น้ำในแม่น้ำ น้ำในแม่น้ำ River water River water ตัวอย่างที่2ค่ะ
川に住む魚。川に住む魚。
ปลาที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำ ปลาที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำ Fish that live in the water Fish that live in the water ตัวอย่างที่3ค่ะ
山小屋へ行く。山小屋へ行く。
ไปที่กระท่อมบนภูเขา ไปที่กระท่อมบนภูเขา Go to the mountain lodge. Go to the mountain lodge. อย่างที่สี่ค่ะ
富士山に登る。富士山に登る。
ปีนภูเขาไฟฟูจิ ปีนภูเขาไฟฟูจิ Climb Mount Fuji. Climb Mount Fuji ตัวอย่างที่ห้าค่ะ
田んぼの中。田んぼの中。
ในนาข้าว ในนาข้าว In the rice field. In the rice field. ตัวอย่างที่หกค่ะ
水田の稲。水田の稲。
ข้าวในนาข้าวที่ปลูกในน้ำ ข้าวในนาข้าวที่ปลูกในน้ำ Rice in the paddy field. Rice in the paddy field.
ถ้าชอบคลิปนี้ กดติดตามนะคะ บ๊ายบาย またね。